สวัสดีครับ วันนี้ยังคงอยู่เขตอำเภอหว้านใหญ่จังหวัดมุกดาหาร เช่นเคยครับ มีที่ดินมานำเสนอหนึ่งแปลงเป็นแปลงใหญ่ การเดินทางเข้าไปยังที่ดินก็สะดวกสบาย เมื่อสักครู่เพิ่งผ่านโรงพยาบาลหว้านใหญ่มาได้ประมาณ หกร้อย เมตร จากตรงนี้ไปที่ว่าการอำเภอและศูนย์ราชการหว้านใหญ่ประมาณ สอง กิโลเมตร เจอป้ายเตือนสามแยกข้างหน้าให้เข้าเลนขวาเพื่อเตรียมเลี้ยวเข้าซอยครับ ปากซอยสังเกตจะมีร้านค้าครับ ทางเข้าตรงนี้ถ้าเป็นรถเก๋งจะลำบากหน่อยนะครับ จากนี้ทางสะดวกแล้วครับ เข้าไปอีกประมาณ หกร้อย เมตรก็จะถึงแปลงที่ดิน ข้างในจะมีวัดคือวัดแสงอรุณโคธาราม ไปอีกประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตรก็จะถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับ ที่ดินอยู่ฝั่งซ้าย ผมจะขับเลยขึ้นไปสุดแปลงค่อยวนกลับมา ที่ดินหน้ากว้างติดถนนประมาณ เจ็ดสิบ เมตร ที่ดินอยู่ในเขตชุมชนไฟฟ้าน้ำประปาอินเทอร์เน็ตเข้าถึง ทางเส้นนี้วิ่งไปมุกดาหารได้ แต่ถนนจะลำบากบางช่วง จะเป็นถนนลูกรัง ประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตร มีบ้านเกือบตลอดแนวถนนครับ แนวเขตจะประมาณตรงนี้ครับ ที่ดินโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ สามสิบเก้า ไร่ หนึ่งงาน แปดสิบสาม ตารางวา ที่ดินแปลงนี้แบ่งเป็น สาม โซน โซนด้านหน้าเป็นโซนต้นสัก ลงไปเป็นโซนเพาะปลูก จากร่องรอยที่เห็นเดิมทีปลูกอ้อยครับ และโซนนาข้าวจะอยู่ท้ายสุดของแปลงที่ดิน ที่ดินรวมต้นไม้ต้องการขายราคา หกล้านห้าแสนบาท ต่อรองราคาได้ครับ แวะเข้าไปดูต้นไม้ก่อนครับ ต้นสักอายุประมาณ ยี่สิบสอง ปี และมีต้นที่อายุน้อยกว่า เท่าที่มองมองดูเห็นมีหลายรุ่น จำนวนต้นผมลองนับเองคร่าวๆ ได้ สี่ร้อยสี่สิบ ต้น นับไปหมื่นไปผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยก่อนนะครับ กลัวลูกค้าที่ซื้อไปแล้วมาโวยว่าต้นสักไม่ถึงตามจำนวนที่ผมแจ้งไป อะไรก็ตามถ้าเกินมาก็เป็นผลดี แต่ถ้าขาดมานี่สิน่ากลัว นอกจากต้นสักที่ปลูก ก็มีต้นไม้ที่เกิดเองตามธรรมชาติครับ ที่ดินแปลงนี้ดูจากโฉนดผมคิดในใจรูปแปลงไม่สวยเลย จนได้มาลงพื้นที่จริง เป็นแปลงที่สวยกว่าที่คิด ที่ดินแบ่งได้สามโซนที่กล่าวไปแล้วเบื้องต้น โซนที่ปลูกต้นสักเนื้อที่ประมาณ เก้า ไร่ มาในโซนเดิมทีปลูกอ้อยเนื้อที่ประมาณ ยี่สิบสอง ไร่ โซนสุดท้ายเป็นทุ่งนาประมาณ แปด ไร่ครับ ที่นาแปดไร่ได้ข้าวหลายตัน เก็บไว้กินส่วนหนึ่งที่เหลือขาย ปีนี้ราคาข้าวน่าจะพุ่งสูงขึ้น หลายประเทศขาดแคลนอาหาร ข้าวก็เป็นที่ต้องการของตลาดโลก ที่ว่าง ยี่สิบสอง ไร่เดิมทีปลูกอ้อย เหมาะทำหลายอย่างตามไอเดียของท่านครับ รับเป็นนายหน้าขายบ้านที่ดินมุกดาหารนครพนม ใครมีทรัพย์ต้องการขายติดต่อเข้ามาได้ครับ ยังมีอสังหาริมทรัพย์อีกเพียบที่ต้องการขายไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินตึกอาคาร สามารถเข้าไปชมได้ที่หน้าเพจ Facebook ผมจะแปะลิงก์ไว้ตรงช่องคอมเมนต์ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเล็กๆนี้ด้วยนะครับ ขอแจ้งข้อมูลอีกครั้ง ที่ดิน สามสิบเก้า ไร่ หนึ่งงาน แปดสิบสาม ตารางวา ในแปลงแบ่งหลักๆเป็น สาม โซน ด้านหน้าประมาณ เก้า ไร่ ปลูกต้นสักอายุประมาณ ยี่สิบสอง ปี ถัดมาเนื้อที่ประมาณ ยี่สิบสอง ไร่ เป็นที่ว่างเปล่าเดิมทีปลูกอ้อย โซนสุดท้ายคือทุ่งนาประมาณ แปด ไร่ ทั้งหมดต้องการขายราคา หกล้านห้าแสน บาท เข้ามาชมและชอบค่อยต่อรองราคากันครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ร่ำลากันไปกับบรรยากาศช่วงเย็น พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ไว้เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ